ปฐมกาลบทที่ 29 ยาโคบพบกับราเชล ยาโคบเดินทางมาถึงดินแดนของชาวตะวันออก เมื่อเขามองไปก็เห็นบ่อน้ำบ่อหนึ่งในทุ่งนา มีฝูงแพะแกะ3 ฝูงนอนอยู่ข้างบ่อนั้น เพราะคนเลี้ยงแกะเคยตักน้ำจากบ่อนั้นให้ฝูงแพะแกะกิน มีหินใหญ่ปิดปากบ่อ เมื่อฝูงแพะแกะมาพร้อมกันที่นั่นแล้ว คนเลี้ยงแกะก็กลิ้งหินออกจากปากบ่อ ตักน้ำให้ฝูงแพะแกะกิน แล้วเอาหินปิดปากบ่อนั้นเสียดังเดิม ยาโคบถามเขาว่า พี่น้องเอ๋ย ท่านมาจากไหน พวกเขาตอบว่า เรามาจากฮาราน ยาโคบจึงถามเขาว่า ท่านรู้จักลาบัน บุตรชายนาโฮหรือไม่ เขาตอบว่ารู้จัก ยาโคบถามพวกเขาว่า ลาบันสบายดีหรือ เขาตอบว่า สบายดี นั่นแน่ ราเชล บุตรสาวของเขา กำลังมาพร้อมกับฝูงแพะแกะ ยาโคบจึงว่า เวลานี้ยังวันอยู่มาก ยังไม่ถึงเวลาที่จะให้ฝูงแพะแกะมารวมกัน จงเอาน้ำให้แพะแกะเหล่านี้กิน แล้วให้ไปกินหญ้าอีก แต่พวกเขาตอบว่า ไม่ได้ จนกว่าแพะแกะทุกๆฝูงจะมาพร้อมกัน และให้กลิ้งหินออกจากปากบ่อน้ำก่อน แล้วเราจึงจะเอาน้ำให้ฝูงแพะแกะกิน เมื่อยาโคบกำลังพูดอยู่กับเขา ราเชลก็มาถึงพร้อมกับฝูงแพะแกะของบิดา เพราะเธอเป็นผู้เลี้ยงพวกมัน เมื่อยาโคบแลเห็นราเชล บุตรีของลาบัน พี่ชายมารดาของเขา และฝูงแพะแกะของลาบัน พี่ชายมารดาของเขา ก็เข้าไปใกล้ กลิ้งหินออกจากปากบ่อน้ำ เอาน้ำให้ฝูงแพะแกะของลาบัน พี่ชายมารดาของเขากิน ยาโคบจูบราเชล แล้วร้องไห้เสียงดัง ยาโคบบอกราเชลว่า เขาเป็นญาติของบิดาเธอ และเป็นบุตรชายของนางเรเบคา เธอก็วิ่งไปบอกบิดาของเธอ เมื่อลาบันได้ยินข่าวถึงยาโคบ บุตรน้องสาวของเขา ก็วิ่งไปพบ และกอดจูบยาโคบพามาบ้าน ยาโคบก็เล่าเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดให้ลาบันฟัง ลาบันจึงพูดกับเขาว่า เจ้าเป็นเลือดเนื้อของเราแท้ๆ ยาโคบก็พักอยู่กับเขาเดือนหนึ่ง ยาโคบแต่งงานกับบุตรสาวของลาบัน แล้วลาบันพูดกับยาโคบว่า เพราะเจ้าเป็นญาติของเราจึงไม่ควรที่เจ้าจะทำงานให้เราเปล่าๆ เจ้าจะเรียกค่าจ้างเท่าไหร่จงบอกมาเถิด ลาบันมีบุตรี2 คน พี่สาวชื่อเลอา น้องสาวชื่อราเชล เลอานั้นตาเศร้า แต่ราเชลนั้นรูปร่างสวยและงามน่าดู ยาโคบก็รักราเชล เขาบอกลาบันว่า ฉันจะรับใช้ท่าน7 ปี เพื่อได้ราเชลลูกสาวคนเล็กของท่าน ลาบันจึงว่า ให้เรายกบุตรีให้เจ้านั้นดีกว่าจะยกให้ชายอื่น จงอยู่กับเราเถิด ยาโคบก็รับใช้อยู่7 ปี เพื่อได้ราเชล เห็นเป็นเหมือนน้อยวัน เพราะเขารักเธอ ยาโคบบอกลุงว่า เวลาที่กำหนดไว้ก็ครบแล้ว ขอให้ภรรยาฉันเถอะ ฉันจะได้เข้าไปหาเธอ ลาบันจึงชวนชาวบ้านมาพร้อมกัน แล้วจัดงานเลี้ยง เมื่อเวลาค่ำลาบันก็พาเลอาบุตรีมามอบให้แก่ยาโคบ และยาโคบก็เข้าไปหาเธอลาบันยกซิลปาสาวใช้ของเขาให้เป็นสาวใช้ของเลอาพอรุ่งขึ้นยาโคบก็เห็นว่าเป็นเลอาจึงกล่าวแก่ลาบันว่าทำไมลุงทำกับฉันเช่นนี้ฉันรับใช้ลุงเพื่อได้ราเชลไม่ใช่หรือทำไมลุงจึงล่อลวงฉันเล่า ลาบันจึงตอบว่าในถิ่นของเราไม่มีธรรมเนียมที่จะยกน้องสาวให้ก่อนพี่หัวปี ขอให้ครบ7 วันของหญิงนี้ก่อน แล้วเราจะยกคนนั้นให้ด้วยเพื่อตอบแทนที่เจ้าจะรับใช้ลุงอีก7 ปียาโคบก็ยอมและรอจนครบ7 วันของนางแล้วลาบันก็ยกราเชลบุตรีให้เป็นภรรยาลาบันยกบิลฮาสาวใช้ของเขาให้เป็นสาวใช้ของราเชล ยาโคบก็เข้าไปหาราเชลด้วยเขารักราเชลมากกว่าเลอาเขาจึงรับใช้ลาบันต่อไปอีก7 ปีพระยาเวห์ทรงเห็นว่ายาโคบไม่รักเลอาจึงทรงให้เลอาตั้งครรภ์แต่ราเชลนั้นเป็นหมันนางเลอาตั้งครรภ์คลอดบุตรเป็นชายและตั้งชื่อว่ารูเบนด้วยนางว่าเพราะพระยาเวห์ทอดพระเนตรความทุกข์ใจของฉันเพราะเดี๋ยวนี้สามีจะรักฉันนางเลอาตั้งครรภ์อีกและคลอดบุตรชายคนหนึ่งและว่าเพราะพระยาเวห์ทรงได้ยินว่าฉันไม่เป็นที่รักพระองค์จึงประทานบุตรชายคนนี้ให้แก่ฉันด้วยนางตั้งชื่อว่าซิเมโอน นางตั้งครรภ์และมีบุตรชายอีกคนหนึ่งนางกล่าวว่าครั้งนี้สามีจะสนิทสนมกับฉันเพราะฉันมีบุตรชายกับเขา3 คนแล้ว เหตุนี้จึงตั้งชื่อเขาว่าเลวี นางตั้งครรภ์และมีบุตรชายอีกคนหนึ่งนางกล่าวว่าครั้งนี้ฉันจะสรรเสริญพระยาเวห์ เหตุนี้นางจึงตั้งชื่อเขาว่ายูดาห์แล้วนางก็หยุดมีบุตร